ครับวันนี้จะมาแนะนำจอ Android ของ เอ็ม แม็กซ์ นะครับ รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ติดตั้งกับรถ Accord จี เก้า ปี สองพันสิบสาม นะครับ รุ่นนี้จะมีกล้องด้านซ้ายนะครับ มาติดตั้งกับจอตรงรุ่นนะครับของเรานะครับ อันดับแรกเราจะมาเช็ค control พวงมาลัยนะครับ ตัวบนตัวนี้ก็จะเป็นปรับ ด้านบนจอเล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเร่งลดเสียงนะครับ ทำงานได้ปกติอันนี้จะเป็นเดินหน้า อันนี้จะเป็นถอยหลังนะครับ อันนี้จะเป็นรับสาย อันนี้จะเป็นย้อนกลับ อันนี้จะเป็นอ่า Google เสียงพูดนะครับหรือว่าอ่า Siri นะครับ กดแล้วก็พูด ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่เราทดสอบนะครับก็คือจะมี ฟังก์ชันประตูนะครับ ประตูก็ทำงานตรงนะครับปกติ แล้วก็มีฟังก์ชัน A นะครับ A ซ้ายขวา แยกอิสระได้ปกตินะครับ ฝาพัดลมขึ้นลง ทำงานได้ปกตินะครับ เวลาซิงค์เหมือนเดิมครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ยังใช้ได้ปกตินะครับเวลาตรง มาดูในส่วนของ Lane Watch นะครับ Lane Watch กด เรียกกล้องขึ้นมาก็มาปกติครับกดออก ตีไฟเลี้ยวนะครับ ตีไฟเลี้ยวมา กดไฟเลี้ยว กลับนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้กล้องถอยเลี้ยวตามได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว ปรับระดับของกล้องได้นะครับรุ่นนี้ก็จะได้เลี้ยวตามแล้วก็ปรับระดับสามระดับนะครับ ของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้จะสมบูรณ์แบบเลยนะครับฟังก์ชันเดิม ใช้งานได้ครบนะครับ กับตัว เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งหนึ่งห้า ตัวนี้นะครับ ติดกับ Accord จี เก้า นะครับ สองพันสิบสาม รุ่นนี้มี Lane Watch นะครับ
ขอบคุณครับ